ส่องออร่าเจ้าสาวคิมเบอร์ลี่ถ่ายกล้องฟิล์มมุมเผลอๆก็รอด นับถอยหลังเตรียมตัวเป็นเจ้าสาวเข้าพิธีวิวาห์ปลายปีนี้แล้วสำหรับนางเอกซุปตาหมาก ปริญคิมเบอร์ลี่สิ้นสุดการรอคอย แปด ปีคู่รักทรหดที่ฝ่าทุกดราม่าจากคู่จิ้นกลายเป็นคู่ชีวิต ล่าสุด วันที่ แปด เมษายน คิมเบอร์ลี่ได้โพสต์ภาพของตัวเองถ่ายจากกล้องฟิล์ม โดยโพสต์นี้เขียนแคปชั่นว่า Cloudy Sakura ยี่สิบสาม ความสุขของเบอร์ลี่พร้อมทั้งเช็คอินที่โตเกียวประเทศญี่ปุ่น หลังจากที่ภาพนี้ถูกเผยแพร่ออกไปแล้วต่างมีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมมากมาย ไม่ว่าจะเป็น สวยจัง สงสัยตามไปบ้างดีกว่า ตากล้องเก่งมากจะเห็นความรักลอยเต็มไปโมแอดแดด สวยกว่าซากุระ สวยจังสวยจริงคิมเบอร์ลี่ สวยกว่าดอกไม้ก็ว่าที่ภรรยาพี่หมากนี่แหละ